ค่ะ อันนี้จะเป็นการประกอบ cup cake ดอกเดี่ยวนะคะ นี่ค่ะ เราจะประกอบมาให้เป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยชอบการขาย cup cake เพราะว่าทำง่ายนะคะ อ่ะ เราก็จะบีบดอกไม้ เวลาหญิงทำงานเนี่ยหญิงจะบีบอย่างนี้ไว้เลย ถ้าสมมติในกรณีที่ เรารับออเดอร์ไว้เยอะๆนะคะ บางคนเนี่ยมือใหม่เพิ่งหัดบีบ ถ้าทีเดียวบีบแล้วก็มาแต่งบีบแล้วก็มาแต่งอย่างเงี้ย เวลามันจะไม่พอนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหญิงจะแนะนำว่าบีบใส่กล่องและแช่เย็นนะคะ เราก็จะสามารถนำมาตกแต่งได้ อ่ะ วิธีการทำนะคะ เราปาดครีมนะคะ ปาดครีมหรือใส่ซอสหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่สูตรของเราเลยค่ะ ยกดอกไม้มาค่ะ วาง เวลาวางวางชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่อย่าให้ล้นถ้วยนะ อย่าให้ล้นออกมาเยอะนะคะ ให้อยู่เกาะขอบพอ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย เขาจะมีปัญหา ปัญหาทีหลังก็คือปัญหาตอน วางในกล่อง ถ้ามันเลื่อเยอะยื่นออกมาเยอะเนี่ย พอเราวางใส่กล่องมันจะต้องชิดกันถูกไหมคะ พอชิดกันเสร็จปุ๊บดอกเนี่ย มันจะไปกินกับถ้วยด้านข้าง ด้านโดนถ้วยด้านข้างกิน นะคะ เนี่ยเราก็ค่อยๆใส่ เนี่ยนะคะ หนึ่งดอก นะคะ นะคะ ใส่ข้างใดข้างหนึ่ง อ่า แล้วก็เตรียมถุงบีบ สามห้าสอง หนึ่งอัน นะคะ สามห้าสอง เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่า สามห้าสอง หนึ่งหัว สีเขียว เบอร์สาม สีเขียว เบอร์สอง สีขาว ถ้าเกิดอยากอยากจะมีตกแต่งเพิ่มเติมก็เบอร์สิบสี่ สิบห้า สิบหก เบอร์อะไรก็ได้ แล้ว แล้วแต่ที่เราสะดวก นะคะ พอเราได้มาวางดอกแล้ว เราจะใส่ใบด้านข้าง ปลายแหลมชี้ด้านขึ้นด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ ใส่ใบไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่ดอกตูม ค่ะ เวลาใส่ใบนะคะ เราจะใส่สองฝั่งนะ เพราะว่าบางทีเนื้อที่มันโล่งเยอะเกินไป มันก็ดู ดูโล่งๆเนาะ มันก็ดูไม่ค่อยสวย อ่ะ ใส่ใบ ด้านมุมนี้ คือจริงๆเนี่ยเราจะใส่แค่นี้จบก็ได้นะคะ หรือเราอยากให้เขาดูมีอะไรมากขึ้น อ่ะ เราก็ใส่ใบ เพิ่มสองมุมเห็นไหมคะ เวลาทำงานเนี่ยทำเป็นขั้นตอนเลยค่ะ ใส่ใบก็ใส่ไปเลย ทีเดียว เราจะได้ไม่ต้องมานั่งคอยปรับเปลี่ยน เปลี่ยนถุงบีบใหม่ๆ ใหม่ อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเสียเวลาในการทำงาน ฝั่งนี้เหลือเยอะ อ่ะ ใส่ใบสามใบ เห็นไหมคะ ใส่ ใส่ใบสามใบอ่า พอเราได้อย่างนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะใส่ดอกตูม ดอกตูมเราอาจจะใส่ในช่องว่างก็ได้นะคะ ตรงนี้มีที่ว่าง ตรงนี้งานเราไม่เรียบร้อยมีปัญหา ใส่ดอกตูมทับไปเลยค่ะ งานดอกไม้คือมันไม่ต้องเป๊ะได้ ข้อดีของเขา ใส่บะใส่ดอกตูม อันนี้ดอกใหญ่ ใส่ใบไม่ต้องเยอะเสร็จแล้วสีขาวหัวเบอร์สองจิ้มลงไป แล้วบีบให้ทะลัก เนี่ยค่ะเห็นไหม เวลาประกอบมันก็เลยจะแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นาน ถ้าใครขยันก็ใส่ยิปโซได้นะคะ แต่ของหญิงอันนี้มันค่อนข้างเยอะ จะเลยจะไม่ใส่ยิปโซ มันจะเสียเวลา เพราะว่าอันนี้ประมาณร้อยกว่าคัพ ร้อยห้าสิบคัพ เราต้องทำงานให้มันง่ายแล้วก็เร็ว จิ้มแล้วให้ทะลักออกมานะคะ อย่าจิ้มไปลึกนะ มันเช็ดหัวบีบ อ่ะ พอเราได้งี้แล้ว เราจะจบที่เท่านี้ก็ได้ อ่า แต่ของหญิงใช้เบอร์สักเบอร์สิบห้า สิบหกก็ได้ จะใส่เพิ่มเติมสีเหลืองเข้าไปสักหน่อยหนึ่ง สีอะไรก็ได้นะ ไม่ซีเรียส หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ บีบแล้วดึงถอยหลังขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ยค่ะ เสร็จละ เมื่อกี้เราประกอบทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบคัพ เมื่อกี้นี้นะคะ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะคะ อ่ะ เดี๋ยว แต่ว่าถ้าอย่าง ถ้า ถ้าเราไม่ชอบแบบนี้นะคะ คิดว่าต้นทุนมันจะสูงเยอะเกินไป ก็ใช้ปาดเรียบ วางดอกตรงกลาง อ่ะ สมมติละกันอันนี้ เพราะนี้เดี๋ยวจะใช้นี่ วางดอกตรงกลาง ใส่ใบ จึ๊กจึ๊กจึ๊กหนึ่ง สอง สาม จบ อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าแต่งงี้ปุ๊บมันดูมีมูลค่ามากกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกค่ะ ขึ้นอยู่กับราคานะคะ ว่าเราขายเท่าไหร่